REVIEW จอมอนิเตอร์หมุนได้ปรับได้เหมาะสำหรับคนที่ work from home และเรียนออนไลน์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรก็จะมา REVIEW จอมอนิเตอร์แบรนด์ MSI นะคะ รุ่น เอ็ม ดี สองสี่หนึ่ง พี ดับเบิลยู Series ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะหมุนได้ปรับได้เหมาะกับคนที่กำลังทำงาน work from home รวมไปถึงเรียนออนไลน์ หรือใครที่เป็นสายบันเทิงที่ชอบจอใหญ่ๆ ตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีรางวัลการันตีด้วยนะคะ นั่นก็คือรางวัล Red Dot Winner สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงค่ะ จากที่บอกไปนะคะว่าจอเนี่ยสามารถปรับได้หมุนได้นะคะ จอ MSI ตัวนี้นะคะ หน้าจออยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วนั่นเอง มีความบางแล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักเบา ตัวนี้เนี่ย refresh rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นะคะ ในส่วนของจอนะคะสามารถปรับเงยได้และปรับก้มได้ตามที่สะดวกและเหมาะกับการใช้งานของแต่ละคนเลยนะคะ และตัวนี้นะคะยังสามารถปรับความสูงขึ้นลงได้อีกด้วยค่ะ MSI ตัวนี้นะคะ เอ็ม ดี สองสี่หนึ่ง ดับเบิลยู เนี่ยรองรับในเรื่องของการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ยังได้ค่ะ ในส่วนของการหมุนนะคะ สามารถหมุนได้ถึง เก้าสิบ องศา แล้วก็เอียงข้างได้ถึง สามสิบ องศาค่ะ ต่อมาในส่วนของขาตั้งและก็ฐานนะคะ ฐานของเขาเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตัวตั้งของเขาเนี่ยจะเป็นรูปวงกลมจับถนัดมือแล้วก็ประกอบง่ายมากๆค่ะ ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นวงกลมนะคะ ให้เราเนี่ยเสียบลงไปกับจอได้เลย ตัวนี้นะคะเขามีเทคโนโลยีในการลดแสงสะท้อนได้ดีนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีในการถนอมสายตาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Low Blue Light หรือว่า Flicker Free นั่นเองค่ะ ต่อมาในเรื่องของการใช้งานนะคะ การตั้งค่าเนี่ยสามารถตั้งค่า โอ เอส ดี ใช้ สี่ ปุ่มด้านล่างนี้เลย ส่วนใครที่มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วและอยากจะได้จอไปเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ค่ะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้ทำงานได้หลายจอมากขึ้นนะคะ จอโน้ตบุ๊กจอหนึ่งและก็จอมอนิเตอร์อีกจอหนึ่งค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะ work from home เรียนออนไลน์ หรือว่าทำงานที่บ้านหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นสายคุมโทนโต๊ะ หรือกำลังอยากจะจัดโต๊ะคอมและอยากได้จอมอนิเตอร์ MSI Modern เอ็ม ดี สองสี่ พี ดับเบิลยู Series ตัวนี้เนี่ย คุมโทนสวยมากๆเลยนะ
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ